แฟนคลับที่เขามาแล้วแม่ๆที่เขามาแล้วนะครับกดสติกเกอร์ก่อนนะครับ กดรูปหัวใจสักก้อนนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นของ เฟซบุ๊กนะครับมนุษย์กระจังสีเห็นคอมเมนต์นะครับสวัสดีแม่เคนใจครับ แม่คนใจครับ แต่เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกนะครับแต่ช่วงเช้ามามันครึ้มอากาศเย็นครับมนุษย์เสียงเปลี่ยนเลย สวัสดีแม่วันธนาครับแม่วาสนานะครับแม่สมจิตครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุปูสุคนครับ นี่บรรยากาศของน้องๆ สวัสดีแม่ปริศนาคำพักดีครับน้องๆก็สิปูดยางมาแต่ทั้งบนพี่น้อง นะครับ อาการกินเขาก็จะ2 โมงเช้าครับ หลังจากนั้นน้องๆก็สิ เอามาจุดรวมพลแล้วก็ตอนเที่ยงก็สิกินข้าวนะครับแล้วก็ตอน6 โมงเย็นก็กินข้าว1 ทุ่มสวดมนต์ กิจวัตรประจำวันก็สิปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ สวัสดีแม่ลุงนภาสมยาครับแม่ปราณีครับแม่สมพรแม่มะนาวครับเมื่อนี้เห็นว่ามีพี่น้องทั้งอุบลมายามเด้อพี่น้อง ทั้งอุบลราชธานีเปิ่นมายาม สวัสดีแม่แดงผลไม้นะครับสบายดีฟังซ้ายครับ สวัสดีมารวมตัวกันเพื่อที่จะ มึงอาบน้ำไปนี่
รวมนะคะ
อาบแล้วตี อาบแล้วเอาบอก
รวมค่ะ
น้องๆสวัสดีบานน ไม่ได้เจอกันนานเลยแม่สุชินเปียมอรุณ สวัสดีตาเล็กครับ สวัสดีแม่สาครครับสวัสดีลูกนนท์บนวาแม่นิดกมลเบ่าภูเวียง สวัสดีแม่อารุณครับ ตอนตี 4แต่ฮอดประกาศไปนอนเลย นะครับเดี๋ยวจักหน่อย ช่วงสายๆเดี๋ยวอายก็ตื่นครับ อยู่นี่ก็สิเห็นกิจกรรมในบ้านพักผ่านทั้งเพจคณะนะครับ มึงถือไว้เบิดหนึ่งดู ทีนี้คืออ่านคอมเมนต์พี่น้องพร้อม สวัสดีแม่สุเทพครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ทองมาศรีมาลีนะครับ อันนี้คือ
ไม่มีใครสวยเท่าแล้ว
บาท <laughs> เอา นี่คือบรรยากาศนะครับ โลกนี้ไม่ใช่ อาการเป็นยังไง สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับ บรรยากาศยาม เช้าๆ
พี่วีตื่นแล้วพี่วีออกมาแล้วพี่น้อง บอสน่าจะตื่นแล้วเพราะน่าเป็นคนที่ตื่นเช้า น่าจะตื่นแล้วล่ะ สวัสดีแม่สุนีรัตน์ครับ สวัสดีทุกคนนะครับบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยครับแม่ประภาพรเล่าแดงครับล่าแดง แม่ฟ้าใสใจดีเพิ่นว่า แม่พิสมัยบัวหยาดด้วยนะครับ แม่หอมไกลครับ แม่ทองมาลีศรีลาลี แม่วันธนาแฟ้มปักโคนครับ บรรยากาศนะครับในช่วงเช้า นะครับหลังจากนอนกินข้าวกันแล้วก็จิมาเสกซื้อ เอามื้อนี้คือหลงหลงเลงๆแท้ ฝนตกครับสารคามเมื่อวานฝนตก นอนหลับแสบนอนหลับแสบอีหลี สวัสดีแม่หอมไก่ปานวิเศษครับแม่พิมพานะครับ แม่เขามาแล้วต้องกดสติกเกอร์นะครับรูปหัวใจหรือยกนิ้วโป้ก่อนนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นของ Facebook
สวัสดีตอนเช้าค่ะ อากาศดีวันนี้ นะคะ แกงกะลีน เมม สัน โจ๊กเกอร์ โทนี่ แม็ก โอเล่ น็อต โน
สวัสดีแม่สง่าครับ
โน
มื้อนี้น้องๆ
ออยพิชบูรณ์
บางคนก็ไปนอนทางนอกเลยพี่น้องเพิ่งมากะมีน
ดีมิ บอสเมย์
นะครับเพราะว่า
ดินสอ เดอะเบิร์ด
น้องน้องแดนเซอร์เก่านี่สิไปนอนอยู่ทางนอกเซาห้องอยู่ทางนอก
เจ้าป้อง ลีโอ เบียร์
ตกใจเจ้าของดิ
กาฟิล นุคุณ ออยเก่า ปาย งัวน้อย บอย ไอด้า
สวัสดีพี่บอยเพิ่นว่า เบานนท์ครับแอดมินเพจหัวหน้ายังบ่ทันตื่นเด้อครับ
จำออย
เพิ่นว่าเสียงบ่นนท์กับเสียงหัวหน้าคือกันเพิ่นว่า
พีท โน้ต ซีเจ ตีเล็ก ตีเล็ก ทีน
ดูอยู่ที่พัทยาครับ
โอ ฟอร์ม
พัทยาวันที่2ครับปากทางเขาเตาโลพัทยานะครับ
ใจทาน
มือแรกแหกหมานในการออนทัวร์กรุงเทพมหานคร
โอ๊ต ปี
ของหมอลำใจเกินร้อยปีที่10มือที่ 2รู้สึกอยู่ที่ตะวันนาครับลานจอดรถตะวันนาข้างเดอะมอลล์บางกะปิ
ปื้ม เจมจี บอล ก๊อบแก๊ป
นะครับคิวงานสิอยู่หม่องไหนติดตามได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
เอิร์ธ แจ็ค ไนท์ มิไนท์อาเกตนิรุต อามี่ บิวตี้ เอโอ
เบิกเงินเนี่ย
อุ้ยประเทศลงคลิปนี้อยู่
พี่วิทย์ เบิกเงินเนี่ย200
เดินแล้ว เจนนี่ ลูกนัทโนก ออนโรเจอร์ แฮร์รี่ โม มีย่าพาวเดือนเทยอน จอร์จ บุ๋มบิ๋มนุ่น
ป๊าด
แอม
พระเอกเบิร์ดที่นี่
นูนา
คือรอแท้
เปิด
ป๊าดเบิร์ดคือรอแท้
เปิด
มันแม่นตัวจริงบ่นี่
เปิด
ใส่ฟิลเตอร์บ่นี่
เปิด
บ่
ว้าย เดี๋ยวเขียนชื่อแท้ก่อน กีรพงศ์ผมยาว เนโก้ นี้ มิเกล กระแป๋วหมวย แก้ว วิว กระต่าย
สวัสดีเอิร์ธ
สายหมอก ไอรีน แบม บีด ฟุกพิชา
อันนี้แก๊งชายแท้ครับ
ทีม อันดา
แก๊งชายแท้
อุ้ม นิว
แจ็คนรินทร์โอ้บแมนจุ๊บแจง เอาน้องอาราเตราตีปีนี้
ออมแอม เบล
นะครับน้องๆกันซี
ลีโอ
กันซีอยู่กันฟัง แบบ
อินโย
ก็จะ คน
ทีม
บ่แม่นข่อยสิได้ไปเสียบคนแทนติ
เดีย ดาวนี่
อันนี้ก็แดนเซอร์เก่าครับ ปีแล้วบ่ได้มา อันนี้ผู้เบา ลพบุรีมีคนถามยังอยู่เนาะกับผู้หนึ่ง
ยังอยู่ครับ
ผู้ใดขอลืมซื้อแล้ว น้องไหมน้องหรือเอื้อย
พี่สาวหนู
เอาพี่สาวนะครับยังอยู่ลพบุรี
แต่ว่าหนูแค่ตัวใหญ่กว่าเฉย
เอาบอก นะครับยังอยู่นะครับพระเอกน็อตกับ นี่คนนี้เนี่ยอันนี้จากจังหวัดลพบุรีนะครับ ดีๆน้องๆกำลังซี อยู่ในคือทุกคนนี่จะเบิ่งโทรศัพท์เพราะว่า กำลังทำคลิปคอนทำคอน เขาเอิ้นนี่อย่างอ่ะ
เป็น MV
เราเป็น MV ประกอบเพลง จากแดนเซอร์ใจเกินร้อย
นี่อยู่เก่ากลุ่มเพื่อสีกลุ่มเนี่ยครับ
บ่ อายุกลุ่มไหนนี่คือบ่เห็นเห็นน้ำหมู
อันนี้อยู่กลุ่มเก่าครับผม
เห็นเราบ่
เฮ็ดแล้วยกเลิกแล้ว
บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง
แม่น
แต่ละคนก็สีเบิ่งกันนี่ สวัสดีน้องเมย่าติดตามยังก่อน TikTok อย่างก่อน
ไมเมย่าด้วยนะคะหนูเพิ่งทำ TikTok
ไมเมย่า TikTok
คนติดตามยังไม่เยอะแต่ว่ายอดคนดูเยอะอยู่
เขาบอกมาเลยเต้ลูก นะครับช่วงเช้าก็นี่น้องๆก็สิเต้นนะครับก็สิแบ่งกันผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนี้โดมมันมีโดมน้อยโดมเดียวที่ใส่เต้นนะครับก็สิ หลังจากที่ไหว้เวทีแล้ววันที่29ก็สิแบ่งกันทั้งบุญแล้วพี่น้องตอนนี้ก็คือจะแกะท่าเพลงอยู่ นะครับ สวัสดีแม่สุพรครับ เนาะ หมิวน้องพี่กับหมีพระเจ้าอาเมน สวัสดี